สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดียามค่ำคืนครับ ตอนนี้เวลาประเทศไทยครับ เกือบสามทุ่มครึ่งนะครับ ก็เมื่อกี้ไปไลฟ์สั้นๆใน YouTube นะครับเป็นการไลฟ์สั้นๆเนี่ยนะครับ ก็จบแล้วนะครับก็เลยมา พูดคุยนะครับเกี่ยวกับประเด็น เป้าหมายรายแปลงนะครับตามโครงการเดินสำรวจนะครับออกโฉนดที่ดิน ในหกสิบเก้าจังหวัดเนี่ยนะครับเรามาลอง ไม่ใช่มาลองครับมาดูว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีเป้าหมายรายแปลงอย่างไรบ้างครับ อย่างที่เราเข้าใจนะว่าการเดินสำรวจหรือ ออกทั้งตำบลเนี่ย มันต้องมีโครงการมีแผนงาน เสนอแล้วก็อนุมัติถึงจะทำได้ แล้วก็ ก็จะมีประกาศกระทรวงมหาดไทยกำหนด จังหวัดต่อมา ก็จะมีประกาศเล็กของผู้ว่า กำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจ ส่วนจังหวัดที่มีศูนย์เดินสำรวจเขาก็จะมีโครงการที่พ่วงมาด้วยครับถ้าผู้ว่าเห็นสมควรก็คือโครงการ รังวัดสอบเขต ทั้งตำบลนะซึ่งเนี่ยจะเป็นโครงการที่แพ็กเกจนะครับมาคู่กันนะครับ สำหรับ สิ่งที่มากับโครงการเดินสำรวจในกรณีที่เป็นจังหวัดที่ใช้เจ้าหน้าที่ศูนย์เดินสำรวจนะครับ เพราะฉะนั้น หลายคนก็บ่นนะบอกว่า ปีที่แล้วเกือบถึงแต่ไม่ถึง การเดินสำรวจเนี่ยมันขึ้นนอกจากต้องอยู่ในเขตที่ออกโฉนดได้ไม่ต้องห้ามออกโฉนดแล้วเนี่ย มันก็มีหลายๆองค์ประกอบครับแต่ตามหนังสือสั่งการที่เขาพยายามที่จะบอกกล่าวเราแจ้งก็คือหนึ่งครับ ต้องมีการแจ้งตามโครงการบอกดินหนึ่งบอกดินสองบอกดินสาม แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อาจจะมีการร้องทุกข์ร้องเรียน ในระดับ ประเทศ ในระดับส่วนกลางหรือในระดับจังหวัด แต่นะครับถ้ามันสามารถหยิบยกขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาใน ในประเด็นดังกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้เนี่ยเขาคณะกรรมการกำหนดพื้นที่เขาก็จะหยิบยกขึ้นมากำหนดได้นะครับนี่คือแนวทางคร่าวๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเป็นพื้นที่ที่ อยู่ในเงื่อนไขการเดินสำรวจตามกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบสาม นะครับตัวนี้เป็นรายละเอียดเพราะฉะนั้นและนอกจากนี้นะครับ เรื่องงบประมาณเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าโครงการเดินสำรวจเนี่ย เขาอ้างอิงจากงบประมาณของภาครัฐเป็นสำคัญนะ ถามว่าชาวบ้านชาวช่องเราต้องเสียอะไรบ้างไหมก็เสียค่าคำร้องคำขอหรออยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรครับแต่หลักๆเนี่ย ต้องอ้างอิงงบนะต้องใช้งบประมาณจากส่วนกลางเป็นสำคัญ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย สองพัน กว่าบาทต่อแปลงนะครับในการออก โฉนดที่ดินตามโครงการเดินสำรวจนะครับโน่นนี่นั่นซึ่งเคยเห็นเขาสรุปไว้อยู่นะแต่ถ้าจำไม่ผิดก็เรทประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น หลายหลายที่นะก็รอคอยว่าจะถึงแหล่ไม่ถึงแหล่นั่นแหละนะก็เลยมาลองไล่เป้าหมายให้ดูบางจังหวัด เป็นจังหวัดใหญ่แต่เป้าหมายที่ผมดูแล้วเป้าหมายในการออกน้อยครับอาจจะด้วยบริบทเรื่องพื้นที่ ที่ไม่สามารถออกได้หรือออกไปเยอะแล้วหรืออะไรก็ตามแต่นะครับก็เอาเรามาดูกันนะครับ เป็นเป้าหมายรายแปลงนะครับที่เขาต้องทำดำเนินการในปีงบหกหกในหกสิบเก้าจังหวัดนะครับ อา อาจจะสั่นไปสั่นมานะครับได้ยินเสียงไหมเอ่ยนะครับ เสียงได้ยินใช่ไหมคุณเดอะอิเล็กทริกช่างไฟอะไรแบบ นะครับ เสียงชัดไหมเอ่ยนะครับได้ยินเสียงไหมนะครับน่า ถ้าไม่ได้ยินเสียงบอกด้วยนะครับนะครับถ้าได้ยินกดหนึ่งนะครับ sound check นะขออนุญาต sound check นะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ยินกันนะครับไปที่เป้าหมายรายจังหวัดอ๋อคุณรถ ได้ยินใช่ไหมจำชื่อได้แล้วครับ เขาติดตามกันมานานครับคุณรถอ๋อคุณวันชัยก็ว่าหนึ่งอ๋อครู ครูอะไรอ่ะ ครูนวลใช่ไหมหรือยังไง ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ กดหนึ่งอ๋อส่วนใหญ่กดหนึ่งมาแสดงว่าชัดนะครับ เรามาดูเป้าหมายรายแปลงใน ส่วนที่เป็นคือ โครงการเดินสำรวจมีทั้งหมดหกสิบเก้าจังหวัด แต่เขาแยกทำสองโครงการ โครงการแรกหกสิบหกจังหวัดปกตินะขออนุญาตใช้คำนี้นะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ แต่ อีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการสามจังหวัดชายแดนใต้บวกสี่อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับ เขาจะแบ่งแยก ออกจากกันนะครับเป้าหมายก็ต่างกันหกสิบหกจังหวัดปกติ เป้าหมาย สามหมื่นแปดพัน แปลงครับไม่ใช่แสนแปลงตามที่ท่านอธิบดีเอท่านรัฐมนตรีนิพนธ์อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยพูดนะครับ แกไปพูดที่ไหนแล้วสื่อเอาไปอ้างอิงว่าหกสิบเก้าจังหวัดแสนแปลงไม่ใช่นะครับ ปีนี้นะครับเอาชัวร์ๆเลยครับเนื่องจากเห็นตัวเลขในโครงการแล้วนะครับโครงการเดินสำรวจทั้งสองโครงการแล้วชัดแล้วครับ ชายแดนใต้ หนึ่งหมื่นสี่พัน แปลงครับขึ้นจากเดิม จากเดิมเนี่ยประมาณ ห้าพัน ปีปีที่แล้ว ห้าพัน กว่าแปลงครับแต่สำหรับ จังหวัดปกติเนี่ยเป้าหมายเท่าเดิมครับแต่ลดจังหวัดลงหนึ่งจังหวัดก็คือแม่ฮ่องสอนครับ เพราะขาดแปดจังหวัดนะครับที่ไม่มีก็คือแม่ฮ่องสอนภูเก็ตแล้วก็กรุงเทพปริมณฑลนะ โซนปริมณฑลก็พวกสมุทรนะครับสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงคราม ปทุมธานีนนทบุรีเขาให้เหตุผลว่าพื้นที่ที่ออกไปเยอะแล้วหรือว่ามันมี ประกาศโน่นนี่นั่นคุมทับซึ่งมันอาจจะไม่เข้าเงื่อนไขในการออกเอกสารสิทธิ์อะไรพวกนี้นะครับแต่สำหรับจังหวัดแปดจังหวัดพวกนี้ถ้ามีการแจ้งตามโครงการบอกดินเนี่ยแนวทางปฏิบัติเขาก็จะส่งกลับ ส่วนกลางจะส่งข้อมูลให้กับสำนักงานที่ดินจังหวัดเพื่อตรวจเช็คอีกทีหนึ่งว่า พื้นที่มีชาวบ้านชาวช่องเราแจ้งตามโครงการบอกดินมาเนี่ย เขาให้รายงานให้ตรวจสอบพื้นที่ว่ามันออกได้จริงๆไหม มันเป็นเขตที่ทางการเขาสงวนของห้ามหรือพูดง่ายๆเขตต้องห้ามออกโฉนดไหม ถ้าไม่ใช่ ก็คือมันสามารถออกโฉนดได้ให้รายงานกลับไปที่ส่วนกลาง นะครับก่อนสามสิบเอ็ดมีนาครับ เผื่อเขาจะได้ประกาศนะถ้ามีพื้นที่ก็จะได้มีการประกาศเพิ่มอะไรทำนองนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูรายแปลงสามจังหวัดนะครับยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็ สี่อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับมาแชร์ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือจะนะเทพาสะบ้าย้อยนาทวีครับไปที่ศูนย์แรกครับ ปัตตานีครับเป้าหมายก็คือ ห้าพันสองร้อยห้าสิบหก แปลงนะครับ สงขลาก็คือสี่อำเภอนั่นแหละครับ ห้าร้อยแปดสิบสี่ แปลงนะครับนราธิวาสครับ สี่พันแปดสิบ แปลงครับ นราธิวาสเนี่ยแบ่งออกเป็นสองศูนย์อาจจะด้วยบริบทเชิงพื้นที่หรืออะไรก็ตามแต่นะครับอีกศูนย์หนึ่งก็จะอยู่คู่กับยะลาครับ นราธิวาสแล้วก็ยะลานะครับ นราธิวาสศูนย์หนึ่งเนี่ยก็คือ สี่พันแปดสิบ แปลงอีกศูนย์หนึ่ง สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แปลง นะครับยะลา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง แปลงนี่เป็นเป้าหมายรายแปลงของแต่ละจังหวัดนะครับในตัวนี้เป็นโครงการหนึ่งนะครับเป้าหมายของเขาก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน แปลงทีนี้เดี๋ยวมาจังหวัด ปกติดูครับ เปิดไฟล์แป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นจังหวัดปกติครับแบ่งออกเป็นหกศูนย์ครับ หกศูนย์ต้องบอกว่าหกศูนย์นี้เป็นหกศูนย์ จังหวัดที่ผมจะพูดเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใช้เจ้าหน้าที่ของศูนย์เดินสำรวจนะครับแบ่งออกเป็นหกศูนย์นะครับ เรามาไล่ดูครับ เป็นสามสิบจังหวัดที่ใช้เจ้าหน้าที่ศูนย์เดินสำรวจครับไม่ได้ใช้อีกสามสิบหกจังหวัดใช้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดิน ในเขตพื้นที่นั้นนะครับ สามสิบจังหวัดที่ใช้เจ้าหน้าที่ของศูนย์เดินสำรวจเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ นะครับ เป้าหมายเนี่ยจะเยอะกว่า จะเยอะกว่าจังหวัดที่ใช้เจ้าหน้าที่นะครับเป้าหมาย ก็คือ สามหมื่น เบ็ดเสร็จนะครับสามสิบจังหวัดเนี่ยเป้าหมายรวมรวมทั้งหมดเนี่ย สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย แปลงนะครับ จากเป้าหมาย สามหมื่นแปดพัน แปลงนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าแบ่งให้สามสิบหกจังหวัดที่ใช้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินในพื้นที่เดินเนี่ย ไป สองพันสามร้อย แปลงเท่านั้น ทีนี้เรามาไล่เรียงดู นะรายจังหวัดนะเป้าหมายรายจังหวัด งบประมาณที่ได้รับเนี่ยนะครับปีนี้ครับงบประมาณในการจัดทำในหกสิบหกโครงการนะครับ สามสามจังหวัดชายแดนใต้บวกสี่อำเภอเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่าสี่สิบเจ็ดล้าน สี่สิบเจ็ดล้านบาทตัวเลขกลมๆนะครับแต่สำหรับหกสิบหกจังหวัดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่ล้านเอาตัวเลขกลมๆปีที่แล้ว รู้สึกว่าจะ ลดลงไปประมาณสองล้านนะครับ สำหรับงบประมาณนะครับ อ่ะเรามาไล่กันครับ ขออนุญาตไล่รายจังหวัด ศูนย์แรกครับลำปางเชียงใหม่แพร่น่านลำพูนนะครับ เป้าหมายต่อเดือนแปดสิบห้าแปลงนะครับ ต่อเดือนเป็นเป้าหมายต่อเดือนต่อสายนะครับ ต่อศูนย์ต่อสายเขาจะแต่ละศูนย์เขาจะแบ่งเป็นสายของเขานะครับ ลำปางนะครับเป้าหมาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลง เชียงใหม่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลงนะครับแพร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลงน่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แปลง ลำพูนนะครับ ห้าพันเก้าร้อย ห้า ห้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงครับลำพูนผมไปอ่าน ห้าพัน นะ ยอดรวมของศูนย์นี้ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะ ทุกศูนย์หกศูนย์ที่ใช้ศูนย์เดินสำรวจเป้าหมายรวมจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ หมดแต่รายจังหวัดจำนวนจะแตกต่างกันนะ ไปที่ศูนย์ที่สองเพชรบูรณ์พิษณุโลกชัยภูมิขอนแก่น นะครับ เพชรบูรณ์นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แปลงนะครับ พิษณุโลก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลงชัยภูมิครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แปลง ขอนแก่นครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลงนะครับ ไปที่อีสานกันบ้างครับลงมาที่อีสานครับ แชร์ได้นะครับแชร์ไปเก็บไว้ไว้ฟังจังหวัดของตัวเองได้ครับเพราะไลฟ์นี้ถ้าจบแล้วเนี่ยมันจะ โอ้ต้องโหลดถ้าไลฟ์มันยาวมากต้องโหลดใช้เวลาบางทีผมก็ขี้เกียจโหลดเหมือนกันนะครับ ยังไงแชร์ไปเก็บฟังจังหวัดของตัวเองพื้นที่ ของตัวเองได้นะครับ คุณสุทน เชียงรายถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ใช้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินมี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 ทุกจังหวัดเดี๋ยวรอฟังตัวนี้ผมพูดที่ใช้ของศูนย์เดินสำรวจก่อนนะครับ ภาคเหนือก็จะมีแค่ลำปางเชียงใหม่แพร่น่านลำพูนพวกนี้เพชรบูรณ์พิษณุโลก เมื่อกี้ถึงจังหวัดได้แล้วแวะตอบคำถามของคุณสุทนครับ มีทุกจังหวัดครับเดี๋ยวฟังค่อยๆฟังแชร์แชร์กันไปนะครับส่งของขวัญหรืออะไรให้กันได้นะครับ เมื่อกี้ถึงจังหวัดไหนเอ่ย เพชรบูรณ์ อ่ะเพชรบูรณ์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แปลงเป้าหมายรายแปลงรายจังหวัดนะครับพิษณุโลก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลง ชัยภูมิครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แปลงนะครับขอนแก่นครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลงนะครับ มีทุกจังหวัดครับฟังฟังครับมีทุกจังหวัดนะครับ นครพนมไปที่ศูนย์ที่สามนะครับนครพนมสกลนครมุกดาหารบึงกาฬอุดรอุดรธานีหนองคาย นะครับ นครพนม หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แปลงนะครับสกลนคร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลง มุกดาหาร ห้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงบึงกาฬ ห้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงอุดรธานี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลงหนองคายครับห้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงนะครับ เดี๋ยวนี้ไปที่ศูนย์ที่สามเหลืออีกสามศูนย์นะครับที่ใช้เจ้าหน้าที่ของศูนย์เดินสำรวจ ลงมาแถบอีสานใต้กันบ้างนะครับ อุบลร้อยเอ็ด ยโสศรีสะเกษอำนาจเจริญครับอุบลเป้าหมายรายแปลง นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้านะครับร้อยเอ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ยโส ห้าร้อยเก้าสิบห้าศรีสะเกษ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อำนาจเจริญ ห้าร้อยเก้าสิบห้า นี่เป้าหมายรายแปลงลงใต้กันบ้างครับ มีทุกจังหวัดครับที่พิมพ์มาพิจิตรนครพนมคุณเวลาไม่เคยพอแล้วคุณ user อะไร ทำไมเวลาไม่เคยพอครับเวลาไม่ <laughs> หยอกหยอกนะครับอย่าซีเรียสนะครับ ผมหยอกเฉยๆลงใต้ครับสุราษฎร์กระบี่ระนองพังงาชุมพรครับสุราษฎร์เป้าหมาย สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แปลง กระบี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลงระนอง ห้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงพังงา ห้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงชุมพรนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงนะครับ ศูนย์สุดท้ายที่ใช้เจ้าหน้าที่เดินสำรวจครับศูนย์ที่หก สงขลา เมื่อกี้สงขลามีสี่อำเภอไปอยู่กับสามจังหวัดด้วยแล้วก็ มาอยู่ในระบบปกติด้วยนะครับ สงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชสตูลตรังนะครับ สงขลาเป้าหมาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลงพัทลุง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลงนครศรีธรรมราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แปลง สตูล หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปลง ตรังนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ครับ ไม่ต้องตั้งใจฟังขนาดนั้นก็ได้ครับไม่มีสอบนะครับ แชร์ไปเก็บไว้ครับแชร์ไปเก็บไว้ครับเพราะว่ามันไม่เหมือน YouTube นะครับ หรือเพจนะครับที่ไลฟ์แล้วมันจะรีรันเป็นวิดีโอโดยอัตโนมัตินะครับ แชร์ไปเวลาจะฟังย้อนหลังหรืออะไรเนี่ยนะมันจะฟังได้ครับเพราะถ้ายาวมากบางที โหลดมามันก็ลงได้ไม่ครบนะครับ เวลาโหลดนะถ้าเราแชร์ไปเก็บไว้ที่หน้าหน้าเฟซหน้าอะไรของเรา มันก็จะเก็บ พูดง่ายๆเราสามารถมาฟังรีรันย้อนหลังได้นะครับ คุณวิโรจน์ บอกว่าแชร์แล้ว นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟังและเข้ามาใหม่ครับ คนที่เข้ามาใหม่ด้วย เมื่อกี้จบแล้วครับทั้งหมดนะครับศูนย์เดินสำรวจสามสิบจังหวัดเนี่ย นะครับ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย แปลงนะครับ จากเป้าหมายทั้งหมดเนี่ย สามหมื่นแปดพัน แปลงครับเหลืออีกโควต้า สองพันสามร้อย แปลงให้สามสิบหกจังหวัด ที่ใช้เจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินในพื้นที่เดินนะครับ มีจังหวัดไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ มีจังหวัดไหนบ้าง ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณคุณสุทน นะครับอยู่เชียงรายใช่ไหมรอเชียงรายใช่ไหม เชียงรายไม่นานเกินรอครับทีนี้สามสิบหกจังหวัด ที่ใช้เจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินของตัวเองเดิน นะครับโอเคขอบคุณทุกคนครับที่แชร์ให้นะครับ ในระบบปกตินะครับในระบบปกติแล้วนะครับ ตั้งใจฟังนะครับหรือแชร์ไปฟังก็ได้ คุณสุทนเนี่ยบอกว่ารอเชียงราย เชียงรายครับเป้าหมายครับเป้าหมายของเชียงรายปีนี้ครับ บอกก่อนสามสิบหกจังหวัดเนี่ย ได้โควต้าน้อยมากครับ สองพันสามร้อย แปลงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้สามสิบจังหวัดไปแล้ว สามหมื่น ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าแปลงจากเป้าหมาย จากเป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นแหละครับก็คือ สามหมื่นแปดพัน แปลงครับ นี่คนละส่วนกับสามจังหวัดบวกสี่อำเภอเมื่อกี้นะครับตัวนั้นเขาแยกโครงการต่างหาก หนึ่งหมื่นสี่พัน แปลง โอเคเชียงรายผมดูให้ก่อนเป้าหมายปีนี้นะครับ สองร้อยสามสิบแปลงนะครับเป้าหมายในการออกโฉนดสองร้อยสามสิบแปลงครับเชียงรายนะครับดูให้คุณสุทนก่อนนะครับ อืมคุณสุทนคุณวิโรจน์โอ้คุณวิโรจน์แชร์เยอะเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก คุณสุทนบอกว่า คุณสุทนยาคำว่าจะเหลือถึงผมไหมเนี่ย น้อยน้อยครับ นะครับจังหวัดที่ใช้เจ้าหน้าที่เดินเองดูดูจำนวนแล้วค่อนข้างน้อยครับเป้าหมายรายแปลงเนี่ย ดูก็น่าเห็นใจครับกาญจนบุรีครับอ่ะ ไล่ตามตัวอักษรแล้วกันครับ เชียงรายผมรัดคิวให้แล้วนะครับ ถือถือถือว่าแชร์ให้กันแล้วก็รัดคิวให้ กาญจนบุรีนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแปลงนะครับ กาฬสินธุ์นะครับอีสานนะครับ สี่สิบสองแปลง น้อยจังครับกาฬสินธุ์ นะครับกำแพงเพชรสี่สิบสองแปลงจันทบุรีครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกแปลงครับ ฉะนะครับ ยี่สิบสองแปลงโอ้ หลักยี่สิบเลยครับฉะนะ ชลบุรีแปดสิบแปลงโอ้ชลบุรีนี่จังหวัดใหญ่ครับ แต่ดูเป้าหมายแปดสิบแปลงเนี่ยว่าเชียงรายเมื่อกี้เนี่ยน้อยแล้วเนี่ยสองร้อยสามสิบยังดูอยู่ดูเยอะดูขึ้นเยอะเลยครับ เพราะชลบุรีนี่แปดสิบแปลงครับชัยนาทสามสิบสี่นะครับ เชียงรายสองร้อยสามสิบ ตราดสี่สิบ ตากนะครับเมื่อกี้ตราดนะครับตัวนี้ขึ้นเหนือไปเป็นตากนะครับเก้าสิบแปลงนครนายกสามสิบห้าแปลงนะครับ นครปฐมสี่สิบแปลงนะครับ นครราชสีมาโคราชบ้านเองครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปลง นครสวรรค์หกสิบสองแปลงครับ บุรีรัมย์ครับ สี่สิบสองแปลง โอ้บุรีรัมย์เนี่ย จังหวัดค่อนข้างใหญ่นะครับ สี่สิบสองแปลง ประจวบร้อยแปลงปราจีนสิบห้าโอ้ หลักสิบ ต้นๆก็มีครับปราจีนบุรีเนี่ยสิบห้าแปลง อยุธยานะครับเมืองเก่าของเราแต่ก่อนสามสิบเจ็ดแปลงพิจิตรหกสิบเพชรบุรีหนึ่งร้อยสิบแปดแปลง พะเยาห้าสิบห้าแปลงนะครับ พะเยา ขออนุญาตเลื่อนแป๊บหนึ่งครับ พะเยา เมื่อกี้ถึงพะเยานี่สารคามครับ สารคามน้ำไม่ต้องนะครับ สองร้อยสี่แปลงครับระยองห้าสิบราชบุรีห้าสิบเอ็ด หมายถึง จำนวนแปลงนะครับ <laughs> เดี๋ยวคนมาฟังอย่างงง ราชบุรีห้าสิบเอ็ดลพบุรีสี่สิบเลยห้าสิบสระแก้วยี่สิบห้าสระบุรีสี่สิบสิงห์บุรีสิบเจ็ด สุโขทัยสี่สิบสุพรรณบุรียี่สิบสุรินทร์หกสิบสามหนองบัวลำพู สิบห้านะครับ อ่างทองสิบ อุทัยสามสิบอุตรดิตถ์สามสิบนะครับ เบ็ดเสร็จ รวมทั้งสิ้นครับ สองพันสามร้อย แปลงนะครับ นะครับและแปดจังหวัดที่ไม่มีนะครับ ที่ไม่มีก็คือ แม่ฮ่องสอนภูเก็ตกรุงเทพแล้วก็พวกสมุทรนะครับสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็ปทุมธานีนนทบุรีนะฮะไม่มี ในโครงการเดินสำรวจครั้งนี้นะครับ โดยเขาให้เหตุผลว่า รายละเอียดพื้นที่มันเหลือน้อยนะมันเหลือน้อย ถ้าใครที่แจ้งตามโครงการบอกดินไปเนี่ยก็ให้จังหวัดไปตรวจสอบว่าเป็นพื้นที่ออกโฉนดได้หรือไม่อย่างไรแล้วให้รายงานกลับมานะครับที่ ส่วนกลางนะครับภายในเดือนมีนานะครับนี่คือเป็นรายละเอียดทั้งหมด นะครับซึ่งโครงการเนี่ย จังหวัดปกติเขาจังหวัดสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยเขาจะเดินสำรวจเดือนธันวาเป็นต้นไปครับ แต่สำหรับ จังหวัดปกติจะเริ่มต้นปีครับหนึ่งมกราเป็นต้นไป ยาวเหยียดเจ็ดเดือนครับสามสิบถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกนี่เป็นระยะเวลาที่เจ้าหน้าที่ลง พื้นที่นะเดินสำรวจในในพื้นที่นะครับแต่ก่อนนี้เขาก็จะมีโน่นนี่นั่นประชาสัมพันธ์เข้าชุมชนโน่นนี่นั่นอยู่นะครับตระเตรียมเอกสารตระเตรียมระวางแผนที่ต่างๆรวบรวมข้อมูลนะครับแต่ว่าจะลงสองกล้องอะไรก็ห่วง ปีใหม่นะหลังปีใหม่ไปนะครับ แต่สามจังหวัดชายแดนใต้เริ่มหนึ่งธันวา ยาวเหยียดไปจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็คือแปดเดือน นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่เป้าหมายรายแปลงในหกสิบเก้าจังหวัดนะครับ คุณสุทนบอกว่าที่รอบข้างเป็นภูเขานายทุนออกไปหมดแล้วเรือของผมเป็นไข่แดง ต้องดันและชี้เป้าครับต้องดัน ต้องทำให้มีเรื่องครับ <laughs> ตัวนี้ภาษาพูดผมผมผมเฉยๆนะครับ แต่อย่างนี้มันต้องอาจจะทำเป็นหนังสือร้องทุกข์ร้องเรียนเรื่องที่ดินทำกินตกหล่นครับไปหลายๆหน่วยงานนะ อาศัย อาศัยกดดันแบบนี้ด้วยนะส่วนหนึ่งถ้ารออย่างเดียวก็ยากเหมือนกันนะ โอเคนะครับตอนนี้โอ้จะสี่ทุ่มนะครับจะสี่ทุ่มแล้ว แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวจะสามสิบนาทีแล้วจะสี่ทุ่มโอเคยังไงดึกแล้วนะครับ มีคำถามไหมเอ่ย ดูแล้วน่าจะไม่มีแล้วคำถามอ่านหมดแล้วนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ